วันนี้ที่เรามาร่วมงาน TFBO นี่ เนื่องจากเราเป็นแฟรนไชส์นะครับ เป็นแฟรนไชส์เกี่ยวกับร้านสะดวกซักนะครับ แล้วเรามาพร้อมกับระบบ IoT 100%นะครับในการทำงาน เราเป็นผู้นำในเรื่องของเครื่องเชิงพาณิชย์นะครับจาก Haier โดยเฉพาะ เรามองว่างาน TFBO เนี่ยเป็นงานจริงๆ แล้วเป็นงานของแฟรนไชส์นะครับผม แต่ว่าตอนนี้แฟรนไชส์ที่เป็น top top จะเป็นแฟรนไชส์ของร้านสะดวกซัก ซึ่งTFBO เองเนี่ย ตอบโจทย์ในเรื่องของลูกค้าที่เป็นกลุ่ม potential หลักๆ ของเรานะครับในการขยายตลาด แล้วก็สำหรับของแบรนด์อื่นๆเนี่ยทาง Mr. Hi เองมองว่าเป็นลักษณะของพันธมิตรมากกว่า ในการที่จะ มีการร่วมลงทุนอย่างอื่นกันได้อะไรประมาณนี้นะครับ เพราะว่าเราเองเราไม่ได้เน้นขายแฟรนไชส์ ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับเราตอบโจทย์ลูกค้าเป็นเรื่องของ all solution มากกว่าครับผม feedback ค่อนข้างดีครับ เพราะว่าลูกค้าที่ walk in เข้ามาหาเราเนี่ยจะค่อนข้างที่จะเป็น potential เลย ซึ่งจะแตกต่างจากงานแฟรนไชส์อื่นๆครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับที่มีความสนใจในเรื่องของเครื่องซักผ้าเชิงพาณิชย์นะครับหรือแฟรนไชส์ในเรื่องของร้านสะดวกซักนะครับของเราก็จะเป็นผู้นำในเรื่องของด้านของเทคโนโลยีนะครับแล้วก็เรื่องของระบบ IoT สำหรับผู้ประกอบการนะครับ ในธุรกิจแฟรนไชส์นะครับเหมาะมากที่จะเข้ามาร่วมงาน TFBO นะครับยังไงแล้วก็ ผมก็เชียร์ในเรื่องของงาน TFBO นะครับ